สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวม 3 นอยนะคะ ในงวดของวันที่ 16 นะคะ เดือนเมษายน 2568 นะคะ วันนี้มาแบ่งปันนะคะ สูตรชุดสรุปนะคะ ให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน ก่อนไปรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะ วันนี้ท่านใดที่มารับชมแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ก็มาทั้ง 2 สูตรนะคะ ให้สูตรแรกนะคะ เม็ดเดียววิ่งรูดที่ 2 นะคะ มาเน้นๆเลยนะคะ ตัวเจาะตัวเน้นมาที่ 27 นะคะ น่าจะเด่นเกือบมาคู่กันนะคะ เมื่อกี้นี้ไม่เข้าตัวเด่นเนาะ เข้าแค่เด่น 2 นะคะ 6 ไม่มาเนาะ ก็มาในตัวเน้น 27 นะคะ มาในเลขบนนะคะ ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะพี่ๆ ผลที่ออกเลขบนนะคะ 227 นะคะ ให้ 2 ก็เข้าวิ่งรูดที่ 2 ไปนะคะ แล้วก็ชุดโค้งสุดท้ายก็เข้าตัวเน้นตัวเจาะ 27 แล้วก็วิ่งรูดที่ 2 นะคะ ยินดีด้วยนะคะ ท่านใดมีโชคลาภในรัฐบาลไทยนะคะ เดี๋ยวมารับชมฮานอยกันต่อนะคะ ก่อนไปรับชมฮานอยน้องแอดก็ฝากคำเตือนเช่นเคยนะคะ แนวทางตัวเลขนะคะได้มาจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ชื่นชอบนะคะ แล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะคะ ไม่แน่ใจว่าหวยรอบพิเศษจะทันหรือเปล่านะคะ ต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ วันนี้ลงแนวทางช้านะคะ ลงให้แค่สูตรเดียวนะคะ วันนี้เนาะ วันนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะคะ พี่ๆ ก็ขอให้ทุกท่านปังๆนะคะ วันนี้เด่นไปที่ 2 4 นะคะ เด่นไปที่ 2 4 แล้วก็ 2 4 3 ตัววิ่งรูด 2 นะคะ วันนี้เน้นไปที่ 2 4 2 3 แล้วก็ 29 นะคะ ตัวเน้น 29 43 นะคะ ตัวเน้นของเราก็ท่านใดชอบตามนี้ได้เลยนะคะพี่ๆ ส่วนตัวกันนะคะ พี่ๆ ตัวกันของเรากันไปที่ 49 49 แล้วก็ 7 72 นะคะ พี่ๆ ถ้าใดชอบตามนี้นะคะ สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะคะ 3 ตัวในวันนี้น้องแอดให้ไปนะคะ ก็จะเป็น 3 2 4 นะคะพี่ๆ วันนี้คิดว่าเลขพี่น้องน่าจะเดินนะคะพี่ๆ ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะคะ ถ้าใดชอบจดไว้แคปไว้นะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ถ้าไม่ชอบ 2 เอา 4 กับ 3 ไปพิจารณาได้นะคะพี่ๆ วันนี้ขอให้ทุกท่านรวยๆ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ